It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมมาจองเวหนึ่งอีกแล้วนะคะ เออ ก็ทุนสามร้อยเราเลยนะคะทุกคน ก็เล่นนอกรอบเหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่รู้รอบนี้จะเกลือหรือเปล่านะคะทุกคน คือถ้าดูสังเกตก่อนหน้านี้คือแบบมันจะไม่รอดเลยนะทุกคน เออ มันหน่วงหน่วงไปแล้วเนาะ ก็รอบนี้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นจริงๆนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะคะ ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ ทุนสามร้อยเหมือนเดิมค่ะ
好歹让我吃一个嘛。
ก็ไปที่เบสสามเลยนะทุกคน auto สามสิบรอบเลยทุกคน ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะคะ เหมือนเดิมเลยทุกคน แต่ก็กลับมาปั่นดูนะคะ
五条。
คือก็เหมือนเดิมทุกคน ตั้งแต่ค่าย พี จี ตั้งแต่มันปิดปรับปรุงไปทุกคน เออ ก็มันหน่วงหน่วงแข็งแข็งไปเลยอ่ะ เออ คือได้นิดได้หน่อยก็เอานะทุกคน คืออย่าโลภมาก ถ้าโลภมากเนี่ยโดนแน่ทุกคนเออ
二条。
รอบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นเลยทุกคน เออ อืม ยังไหลอยู่นะ มารางวัลก้อนโตเลยทุกคน โอเค ไปกันต่อนะทุกคน ปั่นสามสิบเลยนะทุกคน ก็ไม่ได้เล่นในช่วง bonus time เลยนะคะทุกคน เออ เล่นนอกรอบเลย สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ
东园一点红。
ก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะ คือถ้าดูคลิปก่อนหน้านี้คือมาจองหนึ่งเอาเรื่องเราทุกคน เออ เกือบโดนมันแดงนะ เออ
二条。
อืม มาเลยสองตัว อีกตัวเดียวหาย โอ้โห ยังไงต่อ ของแบบนี้มีได้มีเสียนะทุกคน คือได้แล้วก็ต้องเสีย เออ อือหือ เริ่มเงียบแล้วนะ เออ เริ่มเงียบแล้วนะ คือถ้าได้ทุนนิดนึงก็พอเลยทุกคน คือยังไม่กล้าไปต่อเลยอ่ะ เออ ถ้าได้ทุนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ จะได้ไหมทุกคน เออ ไปเปิดเทอร์โบเลยทุกคน สามสิบรอบเหมือนเดิมเลยนะ คือถ้าสังเกตก็คือจะเปิดแต่ auto สามสิบนะทุกคน คือแบบ พอไปที่ auto สิบมันมันไม่ มันไม่ค่อยเท่าไหร่อะทุกคน เออ
五条，二条，
อืมนี่ก็เชื่อไหม
五条，东园一点红，
ยังเชื่อมอยู่นะคูณห้ายังไงต่อ อือหือ ไม่ไหลนะ
二条，
มา เบรกห้าเรานะทุกคน โอ้ ขออภัยนะคะ อือหือ เอา อืม จะรอดไหม ทุนสามร้อยนะคะ ตอนนี้เหลือสองร้อยแล้วทุกคน เออ จะอะไรกันนะ รู้สึกว่ามาจองสองมันจะจ่ายมากกว่าเลยนะทุกคน
东园一点红，
เออ คือถ้าดูคลิปก่อน เมื่อ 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 เมื่อวาน เออ ประมาณนั้นแหละ คือมัน มันเยอะเลยอะได้กลับมา แต่ แต่มาจองหนึ่งมันรู้สึกหน่วงๆไปเลยทุกคน เออ
二条，
อุ้ย ยังไง อือหือ แปดสิบ
二条，
เชื่อไหม ยังไงต่อ อือหือ
东园一点红，
ไปทุกคน สามสิบเหมือนเดิมนะ
二条，
ก็ปั่นไปก่อนเลยทุกคน โอ้โห
二条，
เออ ยังไงต่อ อือหือ มันแบบ มัน มันไม่แบบคอมโบอะทุกคน คือมันจ่ายแบบเท่านี้จริงๆเลย
东园一点红，
เออเหมือนจ่ายไม่สุดอะ โอ้ย นี่ร้อยยี่ อือหือ มารางวัลก้อนโต หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะทุกคน เออ เอา ฟื้นคืนชีพนิดนึง แบบขอแบบหนักกว่านี้ได้ไหมอะ
东园一点红，
เออ ขอหนักเลย
二条，
คือถ้าไม่เข้า scatter แล้วก็แบบจ่ายนอกมาก็ได้
二条，
โอ้โห ทุกวันนี้ก็ห้านาทีแล้วนะ ห้าหกนาทีได้มั้ง scatter ยังไม่ลงมาเลยจ้ะ อื้อหือ จะรอดไหมทุกคน เออ จะรอดไหม
东园一点红，
โอ้ ไม่มีอะไรเชื่อมจ้ะ ยังไงดีทุกคน ไป เอา ลอง bet สิบแล้วกัน เผื่อมันเข้ามา bet สิบเนาะ เออ ยังไง ยังไงทุกคน โอ้ เกลือมากๆจริงๆนะ นี่ขนาด bet สิบแล้วทุกคน
二条，
เออ scatter ก็ยังไม่ลงมาเลยนะ โอ้ขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ เออ ยังไงต่อ อืม นั่นแหละ ยังไงต่อ อืม มา เอ้ย โอ้โห มันมาเรียงสวยอยู่นะทุกคน scatter มาแค่สองตัว เออ คือมันเรียงแบบเป็นแถวเลยนะ อือหือ ลงมาหน่อยเถอะ
红中
อืมอืมอืม
两倍
มาสามสิบรอบอีกสักครั้งนะทุกคน
两倍
เอาไงดีทุกคน
两倍
โอ้โห หกสิบ
两倍
ดูทุกคน ดู
红中
คือมันยังล้างเราอยู่นะ เออ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันยังล้างอยู่อ่ะ อือหือ มา แปดสิบ มันยังล้างแต่มันแบบ มันไม่จ่ายแบบหนักเลยอ่ะทุกคน คือแบบมันจะล้างเพื่ออะไรเหมือนแบบจะตายแล้วทุกคนตอนนี้ เออ นั่นแหละ ยังไงต่อ มีอะไรเชื่อไหม อือหือ มา สี่สิบ ได้นิดได้หน่อยก็เอาแล้วนะตอนนี้ เออ แต่ก็ยังนะ ยังไงต่อ นั่นแหละ ตัววายสวย ยังไงต่อ อือหือ ไม่มีอะไรเชื่อมแถวหน้า เออ มาแล้วก็ นั่นแหละ ยังไงต่อ อือหือ มา มา เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาแล้วก็เริ่มหมด โอ้ ทุกคน นี่มันนานแล้ว ก็ปั่นไปสักพักแล้วนะ scatter ยังไม่ลงมาสักตัวเลยทุกคน เอ้ย ลงมาแล้วนะ แต่ยังไม่ลงแบบสามตัวทุกคน อืม โอ้โห อีกสองตัวไม่มา ทุกคน ดู จะเกลืออะไรขนาดนั้นทุกคน รอบที่แล้วแค่โดน เกือบโดนแดกนะ รอบนี้ไม่รู้จะโดนแดกต่อไหมทุกคน เออ รอบที่แล้วเกือบเกือบนะ อือหือ เออ นั่นแหละยังไง อือหือ ไม่มีอะไรเชื่อม โอ้โห เกลือแน่ทุกคนรอบนี้ อืม สี่สิบมาเพิ่มเงินชีพอีกนิดนึง ยังไงต่อ อืม นั่นแหละ ยังไงต่อ โอ้ ทุกคนดู ดูมันยังล้างแล้ว โอ้โห ตัววายสวย นั่นแหละ อืม มา ยังไง ไม่เชื่อม อือหือ มา เอาสิทุกคน มันยังล้างเราอยู่นะ เออ มันยังล้างอยู่นะ แต่มันก็ยังไม่จ่ายให้เราอ่ะทุกคน เออ มาทุกคน หมดก็หมดเลยนะรอบนี้ เอาเป็นว่าโดนแดกให้รอบนี้ดูทรงแล้ว
两倍三倍
อื scatter ก็ไม่มาจริงๆนะทุกคน แตกนอกแตกในก็ยังไม่จ่ายเราเลยเออ
二条，
ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะ ไม่เกลืออยู่แล้วทุกคนดูทรงแล้วอะ ไม่รอดแน่ โอ้โห
二条，五条，
อือหือ เอา ยังล้างอยู่นะ ยังล้างอยู่ เออ คือจะ จะกินก็กินเลยจ้ะ มันจะหมดอยู่แล้ว
五条。
อืม มาทุกคน หมดรอบนี้ก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคน คือไม่มีให้ไปต่อแล้ว เออ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยกลับมาแก้แค้นมันต่อทุกคน เออ เห็นไหมทุกคน มันยังล้างเราอยู่อ่ะ เออ หมดก็คือหมดเลยนะ ไม่ไปต่อแล้วจ้ะ ค่อยกลับมาช่วง bonus time เราเลยทุกคน เออ ถูกมันแทงจริงๆอ่ะ เออ พอจ้ะ พอเลย เออ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ